สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ ช่องพากย์การ์ตูน จะมาอ่านนิยายเรื่อง กับดักรักของคุณชายสาม ฝากกดติดตามกดกระดิ่งช่องพากย์การ์ตูนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปค่ะ ต้องขออภัยในการออกเสียงหรืออ่านผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ถึงแสงแดดจะสาดส่อง แต่ฉันกลับไม่รู้สึกความอบอุ่นเลยสักนิด ฉันชื่อซัมเมอร์ เกิดและโตในครอบครัวร่ำรวย ฉันเป็นแก้วตาดวงใจของพ่อ แต่ฉันต้องสูญเสียทุกอย่างไป เพราะการจัดฉากของอินลิงจัว พ่อคะ พ่อเป็นอย่างไรบ้างคะ พ่อคะ พ่อวางใจเถอะ หนูคิดจะหาทางช่วยพ่อออกจากที่นี่ พ่อถูกใส่ฟาร์ม หนูจะต้องล้างมลทินให้พ่อให้ได้นะคะ ซัมเมอร์ เรื่องของพ่อ หนูไม่ต้องห่วงหรอก ไปอยู่กับป้าของหนูที่ต่างประเทศนะ ทรัพย์สมบัติของพวกเราถูกริบจนหมด ลูกอยู่ที่นี่คงใช้ชีวิตต่อไปไม่ได้แน่ หนูไม่ไปไหนทางนั้น พ่อคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น หนูจะต้องเอาชนะคดีนี้ และช่วยให้พ่อออกมาจากคุกอย่างขาวสะอาดให้ได้ เพราะโตมาใต้การปกครองของฉัน ซัมเมอร์จึงไม่รู้จักด้านมืดของสังคมเลยสักนิด เธอจะเอาชนะคนเจ้าเล่ห์อย่างอิงหลิงจัวได้อย่างไร ฉันจะต้องให้เธอไปต่างประเทศโดยเร็วที่สุด และอยู่ให้ห่างจากเรื่องเดือดร้อนนี้ ตั้งแต่พ่อติดคุก ก็ไม่มีเพื่อนคนไหนรับโทรศัพท์เลย รู้สึกไร้สิ้นหนทาง ฉันพยายามทุกวิถีทางแล้ว แม้แต่เงิน5,000ยังไม่มีใครให้ยืมเลย ยิ่งไม่ต้องพูดถึงว่าจะหาใครมาออกหน้าช่วยฉัน แต่ไม่ว่ายังไง ฉันจะต้องช่วยพ่อหลุดออกจากเรื่องเดือดร้อนนี้ให้ได้ แม้ว่าฉันจะต้องใช้เล่ห์กลสกปรกบ้างก็ตาม ฉันจะช่วยพ่อออกมาให้ได้ โรงแรมคลาวด์ห้าดาว มองซ้ายมองขวา ตื๊ด เปิดประตูดีฟ่า ฉันติดสินบนบริกรด้วยเงินทั้งหมดที่มี พยายามคว้าความหวังที่เป็นฟางเส้นสุดท้ายโดยใช้วิธีสกปรก ผู้ชายบนเตียงนั่นคือคิงสลีฟ จิน ลูกชายคนที่สามของตระกูลจินที่ทรงอิทธิพลที่สุดในเมือง และเป็นทายาทธุรกิจของครอบครัว ถ้าฉันแต่งงานกับเขา ฉันจะต้องช่วยพ่อได้แน่ แกล้งทำเป็นหลับ เธอใช่ไหมที่วางยานอนหลับในเครื่องดื่มของฉัน ถ้าไม่ใช่เธอ แล้วทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ ฉันต้องทำเพื่อพ่อ ฉันมาที่นี่เพื่อยั่วยวนคุณ นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันเจอผู้หญิงใจกล้าแบบนี้ นี่เธอรู้หรือเปล่าว่ากำลังทำอะไรอยู่ รู้สิ ฉันรู้ เพื่อที่จะยอมเป็นของคุณ เล็กจัง ยังไม่บรรลุนิติภาวะเหรอ ไม่นี่ ฉันอายุ20แล้วนะ ห้ามมองนะ ลืมตาขึ้นมา แผนของฉันถือว่าสำเร็จแล้ว ตอนนี้ที่ต้องทำคือทำให้เขารับผิดชอบในตัวฉัน ลืมตา กลืนน้ำลาย จ้องหน้า คุณจะแต่งงานกับฉันเมื่อไหร่คะ ทำไมฉันต้องทำแบบนั้นด้วย รอยดูด คุณนอนกับฉันแล้ว คุณก็ต้องแต่งงานกับฉันในฐานะผู้ชายที่มีความรับผิดชอบหน่อยสิคุณ เธอต่างหากที่เป็นฝ่ายเริ่มก่อนเมื่อคืน เขาพูดถูก แต่ว่า ถึงยังไงเราก็นอนด้วยกันแล้ว คุณต้องแต่งงานกับฉันสิ ทำไมนายไม่ใส่อะไรเลย ตาบ้าเอ๊ย
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งช่องพากย์การ์ตูนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปค่ะ ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ การอ่านออกเสียงไม่ถูกต้อง หรืออ่านผิดถูกประการใด ต้องขออภัยด้วยนะคะ